สวัสดีค่ะวันนี้พาวก็จะมารีวิว ห้องตุ๊กตานะคะ แต่ว่ามีห้องเล็กแค่สองอันนะเป็นของพี่เราเอง นี่นะรีวิวห้องแรกก่อนเลยนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นหมีน้อยนะคะ บอกว่ารักแม่โอลาฟหนังสือรองเท้าแก้วแล้วก็หนังยางค่ะ แล้วก็ถังขยะแล้วก็ที่มัดผมนะคะ ห้องต่อไปก็เป็นห้องเล็กหน่อยนะ ห้องของเราเองแต่เราลืมจัดนะคะเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ สวยไหม นี่นะ เนี่ยมีของเยอะมาก มาเดี๋ยวให้ดูอีกห้องเลยเล็กมากของพี่เราเอง เนี่ยเห็นไหมใส่ชุดเยอะมาก แล้วก็อีกห้องเล็กเหมือนกันนะคะ อีกห้อง ถ้าเพื่อนชอบ
ชื่อพี่ปื้ม
เป็นเพื่อนชื่อพี่ปื้มนะคะ เป็นพี่อะค่ะเขาเนี่ย สองอันเนี่ยค่ะ เละมากเลยค่ะสองอันนี้ของเรานะสองอันนี้ของพี่ปื้มนะ ถ้าชอบของคนไหนมากกว่าอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ อย่าลืมบอกด้วยนะ พิมพ์บอกด้วยนะ
เม้นใต้คลิป
อย่าลืมเม้นใต้คลิปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวให้ดูตุ๊กตาบาร์บี้กับพี่ของพี่บาร์บี้ด้วยนะ นี่นะ อันนี้ของเรา อันนี้ของพี่เราสวยไหม ถ้าชอบตัวไหนก็อย่าลืม
เม้นใต้คลิป
เม้นใต้คลิปด้วยนะ นี่นะ บอกด้วยนะไอตัวนี้ผมรูดตัวของเราผมรูดนี่นะ ถ้าเพื่อนๆอยาก ชอบคลิปอื่นๆนะถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปอื่นๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย